รวงผึ้งครับ หวังว่าจะรอดนะครับ น้องนุ่งจด จอดรถเทรลเลอร์ลงตรงนี้ครับ นี่ฮะมันไม่เห็นมากลางคืนครับ แล้วมันก็เอาแมคโครลงครับ รถแมคโครลงเสร็จปั๊บ มันบอกว่า มันขวางทางดีเนี่ย มันเบียดด้วยเทรลเลอร์เฉยๆครับไม่งั้นเอาแมคโครจ้วงทิ้งหมดแล้วครับเกือบชะตาขาดครับ <laughs> รวงผึ้งนี้เป็นไม้ประจำรัชกาลที่สิบนะครับ ก็ในยุคนี้ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลสุดๆนะฮะ เนี่ย มาปลูกต้นเล็กๆฮะในทนเฝ้าทนถนอมตั้งหลายปีครับ จนมาเจอน้องนุ่งจังไรครับ <laughs> ชะตาเกือบขาดครับ <laughs> โอ้น้ำพระเจ้าหน่อยพระเจ้าว่าโอ้ยพี่หาไม่เจอหรอกว่าสันว่า ผมเอาแมคโครคุยแล้วสันว่าดำรถทิ้งประมาณสักใส่ดินนี่ผมจำได้ยุครถแรกๆนี่แหละที่คุยว่าสันว่า เออประมาณสักสามสิบกองว่าสันว่าผมจะเบิ้ง เดี๋ยวผมจะคุยให้พรุ่งนี้ว่าสันว่าพี่จะเอากี่กองว่าสันว่า มันจะเห็นซากไหมพี่ว่าสันว่ามันตัวข่อย ทำหดยาวๆเลยข่อย พูดนะ
มันควรใจขึ้นมาแล้วนะ
นี่เนี่ยหลังเจ้านี่เดี๋ยเนี่ยเนี่ยเนื้อเนี่ยเนี่ยเนื้อหลังเจ้าเนี่ย แลนท้อยกันอยู่เนี่ยมวนกรุ๊บแล้วเนี่ย แต่ว่า
เขาเทียบให้มันเป็นพื้นเดียวกัน
เออเสมอกันว่าสันว่าแต่ว่าสิบขุด ดาวอังคารเดี๋ยวมาถม มี หนุ่มๆมาช่วยนะครับ ดูครับดูหนุ่มๆทั้งหลายครับ นี่ฮะสุดยอดไหมฮะ มันจะเอามือดึงกิ่งปาล์มบ้าไปแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่ใช่ป่ะเขาจะ
นี่ครับ ขโมยจะกินผึ้งนะครับ ยังไม่มีน้ำเลย ยังไม่มีหัวน้ำเลย อ่ะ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 อ๋ออ๋อซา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  เออ ผลงานครับ <laughs> เออ ยังไม่เต็มเลยนี่นี่มีนิดเดียวนี่นี่ยังไม่เต็มเนี่ยอ๋อเพิ่งเพิ่งทำใหม่แล้วเนี่ย เออ เอาความสุขของเขาครับไม่ว่ากัน ทำงานต่อเราอ่ะ เออ
โอ้ลูกพี่ว่าเฉลยพูดเว้ย เมื่อนั้นเนี่ยเจ้าคำพลคนนี้นอนมารับแท้ผม
โอ้ ยนน แต่ว่าสิขอข่อยไปซอยงานอยู่บ้านใหญ่ข่อยยังหำหดยาวยาวเนาะ อ๋ออ๋ออย่าไปไกลไหลอย่าไปไกลไหล โอ้โอ้อย่าไปไกลไหลนี่ นี่อะไรเลยทั้ง นี่ก็ได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวข่อยแซงเดี๋ยวข่อยแซง เออเดี๋ยวข่อยแซง พอแล้วยัยพอแล้ว เดี๋ยวค่อยใส่เองเดี๋ยวค่อยใส่เอง พี่ติ ถึงรากมันแล้วเดี๋ยวมันจะตายนี่แหละไปทางทางนู้นลูก เออเออ เว้ยเว้ย อันนี้ออกด้านข้างนี้ออกอันนั้นเดี๋ยวโทรเอา
มีดาวเว้ย
เออ อีกพื้นหนึ่งจ้ะ อีกพื้นหนึ่งไม่ไม่รอบหรอกเอาอีกพื้นหนึ่งจันเช็ด เอาอีกอันหนึ่ง เดี๋ยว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 พี่ติ๊ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
นี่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 
ทางนี้ก่อนทางนี้ก่อนเดี๋ยวทางนี้ก่อนทางนี้ก่อน
นี่นี่นี่
ทางนี้ก่อนใจเย็น ข้างบนมันแตกอยู่จานดันปั๊บมันแตกอีกแหละใจเย็น เออ บนบนสันคันคันคันบ่อเลยจาน
เด้อทุทุหาตายัง
จะรดน้ำเหรอ
เออ มันเนี่ยที่เดียวโอ้ย
ได้หัดได้เหรียญด้วย
อ่าตาละมังมันเลย